ปกติเราจะเห็นแต่ลุคซีอีโอสุดเนียบของเป็กเสรณีชาญวีรกุล ลูกชายนายกคนเก่งใช่ไหมล่ะ ล่าสุด พ่อหนุ่มโปรไฟล์ปังคนนี้ขอวางมาดนักธุรกิจแป๊บหนึ่งมาโชว์มุมอบอุ่นอบอุ่นจับไมค์ร้องเพลงให้ฟังจ้า เพลงที่ไฮโซเป็กเลือกร้องก็คือภาวนาของก้อมิสเตอร์ แซ็กซ์เมนซึ่งเสียงนุ่มๆละมุนละมุนของเขาก็ทำเอาแฟนๆที่ได้ฟังเคลิ้มกันไปเลย แต่ช้าก่อนที่ทำเอาชาวเน็ตต้องเอะ กันทั้งไทม์ไลน์ก็คือเนื้อเพลง ท่อนฮุกที่พี่เป็กเลือกร้องนี่แหละ ภาวนาให้ใจเธอนั้น ปฏิเสธคำเขาไป เพราะว่าห่างเหลือเกิน เพราะฉันอยู่แสนไกลบอกตรงๆหัวใจฉันยังหวั่น โอ้ยย่อย เลือกเพลงได้น่าคิดมาก เพราะมันดันมาตรงกับช่วงที่สถานะความรักของเขากับสาวสวย เพลงชนธิดากำลังคลุมเครือ และมีข่าวลือออกมาให้เมากันตลอด งานนี้ชาวเน็ตก็แห่ไปกดไลค์กันรัวๆชื่นชมในความเสียงนุ่ม แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าที่ร้องเนี่ย อินจากเรื่องจริงหรือแค่ร้องเพลงเฉยๆค่ะ